ตื่นกันหรือยังเอ่ย สงกรานต์วันสุดท้ายของปีนี้ครับมาเจอกันทางช่องวงในครับคลิปวันนี้สนุกแน่นอนเพราะผมจะทำเรื่องโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกไปห้าสโมสรเลยนะครับผมจะตัดหนึ่งกับสองออกไปก่อนทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลคือเขาได้ไปอยู่แล้วนะครับทีนี้สามถึงเจ็ดแต้มมันห่างกันนิดเดียวครับมันมีโอกาสด้วยกันทุกทีมครับทุกนัดเหมือนเป็นรอบชิงชนะเลิศทั้ง nottinghamforest newcastle united mancity เชลซีแล้วก็แอสตันวิลล่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่คุมทีมมาตั้งนานไม่เคยไปเล่นยูโรป้าเลยนะครับปีนี้มีโอกาสนะครับมินเมย์เหลือเกินนะครับคือมันสูสีกันมากถ้าหากคุณแต้มหลุดนิดเดียวเนี่ยอย่างเจอคริสตัลพาเลซเนี่ยเกือบโดนนำ สามศูนย์ นะครับพอโดนล้ำหน้าไปก็เลยกลับมาได้ถล่มห้าประตูต่อสองนะครับแต่ว่าในทุกๆเกมมีโอกาส ทำแต้มหล่นหนึ่งคะแนนสามคะแนนได้หมดนะครับขณะ Nottingham Forest ที่ตุนคะแนนไปเยอะๆครับกับนูโน่ซานโต้นะครับแต่ว่าพอเกมที่ผ่านมาเนี่ยครับแพ้ เอเวอร์ตันคาบ้านเลยนะครับซึ่งปกติเนี่ยโอ้โหซิตี้กราวนี่ลิเวอร์พูลยังชนะเขาไม่ได้เลยนะครับความกดดันมันมันถาโถมแล้วถึงบอกว่าเมษายนเนี่ยมันคือของจริงนะครับเชลซีเอนโซมาเลสกานี่ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดหรือเปล่านะครับโอ้โหแฟนบอลกดดันสุดๆบอกไม่เอาแล้วคนนี้ประสบการณ์คิดเยอะเหลือเกินโคพาเมอร์ฟอร์มตกยังไม่แก้เกม เกือบตายกับอิปสวิชผมดูเชลซีทุกๆแมตช์นะครับและแอสตันวิลล่าล่ะครับที่ยังอยู่ในโควต้าของรอบแปดทีมสุดท้ายเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเขาจะมีโอกาสแค่ไหนหกนัดต่อจากนี้ครับมีสิบแปดคะแนนให้ได้เก็บซึ่งมันเยอะมากๆแล้วใครแหละจะหลุดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกติดตามได้ในคลิปวงในวันนี้ครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องนะครับอยากจะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ฮ่องกงดูบอลด้วยกันครับก็คือปกติครับผมทำทริปสานฝันเนี่ยสองปีครั้งนะครับจะพาคนดูไปที่ประเทศอังกฤษดูแมนยูไปทัวร์สนามลิเวอร์พูลไปแมนซิตี้ล่าสุดไปวูฟ แล้วก็วิลล่าพาร์คด้วยนะครับแต่ว่ารอบนี้ฮะปีศาจแดงครับเดินทางมาที่ฮ่องกงมันใกล้มากเลยนะครับเราบินแค่สามชั่วโมงเท่านั้นเองครับผมก็เลยประกาศทริปสานฝันฮ่องกงไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับตอนนี้มีคนจองแล้วทั้งหมดสิบหกท่านนะครับเราจะไปดูบอลยี่สิบเก้าพฤษภาคมถึงหนึ่งมิถุนายนนะครับค่าทัวร์เนี่ยถูกมากครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแต่ว่าตั๋วฟุตบอลเนี่ยแพงมากเพราะว่าสนามฮ่องกงสเตเดียมมีความจุแค่ สี่หมื่น ที่นั่งนะครับเพราะฉะนั้น สี่หมื่น คนเนี่ยก็จะแย่งมาที่นี่นะครับผมได้ที่นั่งที่ดีที่สุดครับ Category A นะครับก็คือใบหนึ่งเนี่ยตั๋วบอลมัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมราคาทัวร์รวมตั๋วบอลเนี่ยมัน สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ว่าให้ทุกคนเนี่ยผ่อนได้สองงวดนะครับเพื่อนผมเป็นเจ้าของบริษัทนะครับก็คือ Dream Destination Tour นะครับงวดแรกเนี่ยมัดจำ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ไปจ่ายที่เหลือกินตอนสองพฤษภาคมรอเงินเดือนออกสบายๆนะครับไปดูแมนยูเจอกับฮ่องกงและ post season ในดีครับนักฟุตบอลพร้อมไม่ต้องไปรอแบบลุ้นช่วงกรกฎาคมว่า pre-season มันจะมารายงานตัวหรือเปล่านะครับแล้วก็ เราจะไปดิสนีย์แลนด์กันด้วยนะครับพาน้องๆหนูๆไปเที่ยวนะครับถ้าหากว่าเป็นเด็กอายุห้าขวบสามขวบเนี่ยลด ห้าพัน บาท นะครับแล้วก็ผ่อนได้ทุกคนนะครับสมมุติว่าคุณไปพ่อแม่ลูกสามคนเนี่ยคุณก็จ่าย สองหมื่นห้าพัน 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 นะครับแล้วก็ที่เหลือก็ไปจ่ายสองพฤษภาคมนะครับนอกเหนือจากดิสนีย์แลนด์เราจะไปเฮาส์เบย์ครับเป็นเป็นหาดที่สวยมากของฮ่องกงฮวงจุ้ยดีมากนะครับแล้วก็จะไป ไปขอพรพระนะฮะไปหวังต้าเซียนไปแชกงหมิวนะครับไปเอาของดีๆกลับมาของขลังไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับก็ไปฮ่องกงทั้งทีครับไม่ควรไปดูบอลแล้วกลับนะฮะเสียค่าตั๋วเครื่องบินนะครับแล้วก็แวะสถานที่ท่องเที่ยวด้วยดิสนีย์แลนด์อันนี้คือราคารวมหมดแล้วนะครับไม่มีขอวีซ่านะครับไปชิลๆเลยนะครับ ย้ำอีกทีครับค่าทัวร์ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับถูกมากนะฮะแต่ว่ารวมค่าตั๋วบอลซึ่งตั๋วบอลแพง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รวมกันเป็น สี่หกเก้าเก้าเก้า นะครับผ่อนได้สองงวดครับใครอยากไปกับผมนะครับทักเข้ามาได้เลยครับ ย้ำอีกทีว่า เด็กลด ห้าพัน บาทนะแล้วผ่อนได้สองงวดนะครับทักเข้ามาที่ไลน์ตรงนี้เดี๋ยวผมตอบเองครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นนะครับว่าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฟุตบอลอังกฤษปีนี้เนี่ยสนุกมากนะครับเพราะว่าได้ค่าสัมประสิทธิ์ไปถึงห้าสโมสรนะครับอันดับสามถึงอันดับเจ็ดตอนนี้ห่างกันเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นทุกนัดเนี่ยได้ลุ้นกันมากๆเลยนะครับเราไปเริ่มต้นดูกันที่ Nottingham Forest กันก่อนนะครับที่ตอนแรกว่าชัวร์ๆนะครับเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาปราบทั้งแมนซิตี้และปราบทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนูโน่ซันโตนี่คือเก็บคะแนนตุนมาไว้เพียบเลยนะครับมีแต่คนฟันธงว่ายังไงเจ้าป่าเนี่ยได้ไปเล่น UCL ในรอบหลายปีมากๆเลยนะครับซึ่งจะทำได้ต่อจากแอสตันวิลล่าครับที่เคยเป็นเจ้ายุโรปยูโรเปียนคัพมาก่อนนะครับแต่ว่าอะไรที่ว่ามันแน่ๆครับเริ่มแพ้ครับเมษายนเนี่ยมันปราบเซียนจริงนะครับนักเตะของฟอเรสต์เนี่ยส่วนใหญ่ประสบการณ์น้อยอายุน้อยอิลันกาแบบนี้นะครับมิลินโควิช ไอ้นิโคลามิลินโควิชแบบนี้นะครับรวมถึงอีกหลายๆคนก็เริ่มทำแต้มหล่นนะฮะอย่าง แมตช์ที่แพ้วิลล่าเนี่ยมันก็พอทำความเข้าใจได้นะครับเพราะเป็นเกมเยือนแล้วเจอโดยตรงแพ้ไป สองหนึ่ง แต่ว่ากับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ชัดมากเลยครับคาบ้านกับทางฝั่งของเอเวอร์ตันศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็เลยทำให้สองนัดเนี่ยไม่มีคะแนนเลยนะครับตอนนี้ระสับระสายมากเลยครับและการแพ้ในบ้าน นัดล่าสุดเนี่ยมันส่งผลชัดเจนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ เขาเล่นซิตี้กราวนี่มีเพียงแค่ ฟูแล่มกับนิวคาสเซิลนะครับที่บุกมาปราบได้ขณะลิเวอร์พูลครับยังกินแกไม่ลงแล้วเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ชนะแมนซิตี้ชนะแมนยูต่อนะทีเนี้ยอีกหกเกมต่อจากนี้ครับถือว่าโปรแกรมเนี่ยอยู่ระดับกลางถึงยากนะครับนัดต่อไปจะไปเยือนสเปอร์ครับเล่นในบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเยือนพาเลซเล่นในบ้านเจอเลสเตอร์ เยือนเวสต์แฮมและปิดท้ายกับเชลซีนะครับก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ยังไม่ชัวร์ผมลองคำนวณ จาก ความคิดของผมนะครับ ผมว่ามีโอกาสเสมอถึง สี่ถึงห้า เกมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย Nottingham Forest นี่คือหมิ่นเหม่มากนะครับในการจบอันดับที่ สี่ หรือที่ ห้า นะครับในตารางคะแนนณตอนนี้นะครับไปดูที่ทีมต่อไปครับที่ สี่ ตอนนี้คือ Newcastle United นะฮะล่าสุดไล่ถล่มแมนยูมา สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ห้า เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนี่คือชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ฟอร์มสุดยอดมากนะครับมีกองกลางที่เป็นตัว key man เลยทั้งโตนาลี่ บรูโน่กิมาไลส์แล้วก็โชลินตอนนะครับโชลินตอนนี่มาจากกองหน้านะครับแต่ว่าเล่นกองกลางนานแล้วนะครับแล้วก็เอ็ดดี้ฮาวฮะทำผสมลงตัวให้กับสถานการณ์ตรงมานักเตะมีประสบการณ์มีความนิ่งมากยิ่งขึ้นแน่นอนกับการที่เคยเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วฤดูกาลก่อนนะครับและปีนี้ครับสิ้นสุดการรอคอย เจ็ดสิบ กว่าปีที่เขาได้ trophy สักทีหนึ่งครับปราบลิเวอร์พูลในคาราบาวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักฟุตบอลมีความฮึกเหิมมากๆนะครับโปรแกรมนัดต่อไปของพวกเขาเนี่ย ได้เปรียบทีมอื่นอยู่อีกหนึ่งข้อก็คือมีนัดตกค้างวันที่ สิบเจ็ด นี้ในการเจอกับคริสตัลพาเลซหลังจากนั้นครับนัดต่อไปในสุดสัปดาห์เนี่ยสำคัญที่สุดเลยครับเพราะว่าจะออกเยือนวิลล่ามันเป็นการตัดแต้มกันโดยตรงคือห้ามแพ้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยสบายครับเล่นในบ้านเจออิปสวิชไปเยือนไบรตัน เล่นในบ้านเจอเชลซีไปเยือนอาร์เซนอลและเป็นเจ้าบ้านเจอกับเอเวอร์ตันครับผมลองกด ตัวเลขดูนะครับผมว่าเขาจะไม่แพ้เลยครับและจะชนะ สี่ จาก หก เกมหลังจากนี้นะครับผมฟันธงว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนครับหนึ่งทีมนะครับทีมต่อมาคือแมนซิตี้ครับซิตี้เนี่ยห้าเกมหลังสุดนี่คือกระท่อนกระแท่นมากปราบมา เอ่อนัดละลูกสองลูก ชนะสามเสมอสองก็ใช้ประสบการณ์ อย่างแมตช์ล่าสุดเนี่ยโหเกือบตายนะครับโดนคริสตัลพาเลซนำสองศูนย์แล้วหลุดไปยิงเข้าโดนจับล้ำหน้าไม่งั้นนี่มันจะเป็น ศูนย์สาม นี่ยากมากแต่ว่าพอเปิดโอกาสเขาก็กลับมาได้ ห้าสอง ล่าสุดเป๊ปบอกว่าซัมเมอร์นี้เขาอยู่ไม่ได้แล้วครับเขาขอฟูลแบ็กใหม่เลยทั้งอาจจะซ้ายและขวาเลยนะครับใช้ดาวรุ่งไม่ไหวแล้วครับทั้งโอเลลี่รวมถึงคนอื่นๆนะครับจะให้ดูเนสเล่นตลอดไปตลอดไปก็ไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามครับด้วยความเป็นเป๊ปด้วยนักเตะที่มีประสบการณ์ครับเรือใบสีฟ้าโปรแกรมหมูด้วยอีกต่างหากนะครับไปลองดูครับนัดต่อไปเนี่ย ไปเยือนเอเวอร์ตันเล่นในบ้านเจอวิลล่าเล่นในบ้านเจอวูฟไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน เล่นในบ้านเจอบอร์นมัธและไปเยือนฟูแล่มโอ้โหคิดแบบนี้เนี่ยผมว่าชนะ ห้าจากหกเกมแน่นอนแมนซิตี้จะการันตีการได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งทีมนะเพราะฉะนั้นเราจะได้สี่ทีมแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือลิเวอร์พูลอาร์เซนอล เมื่อกี้นิวคาสเซิลการันตีแน่ๆแล้วก็ทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับไปดูอันดับที่ห้า ห้า หก เจ็ดกันบ้างก็คือทางฝั่งของเชลซีเชลซีตอนนี้อยู่ที่หกของตาราง นะครับอันตรายสุดๆเอนโซมาเลสกาสถานการณ์ไม่ดีแฟนบอลไม่มีความเชื่อมั่น ล่าสุดนะตรงนี้เจออิปสวิชโดนนำ สองศูนย์ เกือบแย่นะครับมาตามตีเสมอได้แต่ก็ทำแต้มหล่น คนที่โดนวิจารณ์ต่อจากผู้จัดการทีมโกโรเบิร์ตซานเชสโคพาเมอร์ไม่สามารถเป็นคนเดิมได้ก็ไม่ยอมเอาจากไปเล่นทางขวาสักทีหนึ่งก็จะเป็น playmaker ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็ซื้อปีกมาเยอะมากทั้งเปโดเนโต้ก็ยังมีโนนิมานูเอเก้แล้วก็ล่าสุดไปซื้อเควนด้ามาจาก ทางเอ่อสปอร์ติ้งลิสบอน นะครับ และบอกเลยว่าพอไม่มีนิโคลัสแจ็กสันก่อนหน้าเนี่ย คนอาจจะบอกว่าไม่ยิงประตูแต่โคพาเมอร์ขาดตัวที่พึ่งไปเลยนะครับผมเนี่ยดูเชลซีทุกเกมเพราะลูกชายผมเชียร์โปรแกรมเชลซีโหดอีกต่างหากต่อจากนี้นะครับอีกหกเกมนะครับเยือนฟูแล่ม ไม่เท่าไหร่เป็นเจ้าบ้านเจอเอเวอร์ตันไม่เท่าไหร่แต่นัดที่สามต่อจากนี้เป็นเจ้าบ้านเจอลิเวอร์พูลครับและมีโอกาสที่หงแดงต้องการหกคะแนนใช่ไหมครับแต่ต้องเอาชัวร์ในนัดเพราะว่าประตูได้เสียมันบวกสิบสองกันอยู่กับอาร์เซนอลมีโอกาสที่ เชลซีเจอลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลต้องการอีกสักหนึ่งแต้มเพื่อการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การได้แชมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยตายแน่นอนในสแตมฟอร์ดบริดจ์เหนื่อยแน่นะครับแล้วก็ไปเยือนนิวคาสเซิลก็เหนื่อยเล่นในบ้านเจอกับแมนยูไนเต็ด และ ออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับผมลองคำนวณดูนะครับเชลซีชนะแค่เกมเดียวครับจากหกแมตช์คือชนะเอเวอร์ตันครับเกมต่อไปเจอฟูลแลมเนี่ยผมว่ามีโอกาสเสมอนะครับแล้วก็เจอลิเวอร์พูลเจอนิวคาสเซิลเนี่ยมีโอกาสแพ้สูงมากๆเลยเพราะฉะนั้นผมฟันธงว่าเชลซีจะหลุดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอนนะครับอาจจะได้ไปเล่นยูโรปาลีกหรือ คงจะจบที่ยูโรปาลีกอาจจะไม่ถึงอันดับที่เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีจะหลุดทันทีนะครับทีมสุดท้ายคือแอสตันวิลล่าครับอันนี้สมาธิไปอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชัดเจนนะครับนัดล่าสุดแพ้เปเชมาสามประตูต่อหนึ่งนะครับความรู้สึกของนักฟุตบอลเนี่ยวิลล่ากับนิวคาสเซิลต่างกันนิวคาสเซิลนี่เหมือนสร้างทีมมาแล้ว แน่น ประสบความสำเร็จใช้อีกนานๆทีมชุดนี้จะไปเรื่อยๆแต่วิลล่า ยืมนักฟุตบอลมาปีนี้คือชัดเจนว่ายืมคลาส มาเพื่อเล่นชั่วคราวทั้งอาเซนซิโอแรชฟอร์ดแล้วก็ดีซาซี่นะครับมีซื้อตัวก็คือดอนเกียวมาเล่น เอ่อ อูไนเอเมรี่เก่งมากครับ แต่อย่างไรก็ตามครับพลังของนักฟุตบอลยุคเนี่ยครับไปหมดกับแชมเปี้ยนส์ลีกเยอะโอกาสตกรอบกับเปเชได้สูงมากนะครับแล้วกลับมาเขาในสะบักสะบอมแน่ๆนะครับโปรแกรมต่อจากนี้ครับก็ถือว่าเกมใหญ่ใช้ได้เลยแต่วิลล่ามีข้อดีข้อหนึ่งคือเวลาเจอกับ big name เล่นในบ้านเขาชนะได้นี่คือสิ่งที่อาจจะลุ้นได้ในท้ายที่สุดนะครับเกมต่อไปสำคัญเหมือนเจอเหมือนกับที่นิวคาสเซิลเจอก็คือใครชนะเนี่ยมีโอกาสมินเมถ้าวิลล่าชนะวิลล่ายังมีโอกาสแต่ถ้านิวคาสเซิลชนะนิวคาสเซิลเข้าวินแชมเปี้ยนลีกแน่นอนนะครับโอ้โหเจอนิวคาสเซิลเสร็จ ไปเยือนซิตี้ กลับมาเล่นในบ้านเจอฟูลแลม ไปเยือนบอร์นมัธเล่นในบ้านเจอสเปอร์และออกไปเยือนแมนยูไนเต็ดโปรแกรมวิลล่าไม่ธรรมดาครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมให้วิลล่าชนะถึงสี่เกม แต่ต้องไปลุ้นนาทีสุดท้ายว่าพวกฟอเรสต์อ่ะจะตกลงมาหรือเปล่า นะครับถึงตรงนี้ครับผมลองนั่ง ดูทุกๆทีม ผมสรุปให้แบบนี้อันนี้ในมุมมองผม ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลที่สามจะเป็นนิวคาสเซิลที่สี่จะเป็นแมนซิตี้แต่ที่ห้าผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นวิลล่าฟอเรสหรือสอง สองทีมนี้เท่านั้นผมว่าเชลซียากโปรแกรมโหดนะครับสามกับสี่ครับการันตีการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกคือนิวคาสเซิลกับ แมนซิตี้ครับส่วนอีกหนึ่งโควต้าไปลุ้นกันระหว่างแอสตันวิลล่านอตติงแฮมฟอเรสต์อ่ะเพิ่มให้เชลซี อีกหนึ่งทีมว่าโค้งสุดท้ายอาจจะสู้ ต้องได้หนึ่งจากสามสโมสรคุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครนะครับคอมเมนต์เรียงกันเข้ามาได้เลยนะครับผมให้นิวคาสเซิลกับซิตี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งทีมผมก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเป็น สิงห์ผงาดเจ้าป่าหรือว่าสิงห์บลูกันแน่นะครับอ่ะขอคอมเมนต์เข้ามาครับ ทำนายกันหน่อยนะครับประมาณนี้ครับช่วงสุดท้าย ชวนคุณผู้ชมไปฮ่องกงครับเผื่อใคร อยากจะไปเที่ยวนะครับแล้วก็ไปดูฟุตบอลด้วยแฟนแมนยูถ้าเข้ามาดูอยู่นะครับ ผมจะจัดทริปสานฝันใกล้ๆนี่เองครับบินแค่สามชั่วโมงนะครับจากที่ปกติต้องไปที่ประเทศอังกฤษนะครับแมนยูเต็ดมาเล่น post season หาเงินนะฮะมาเลเซียยังไม่ทำครับเพราะว่าตั๋วบอลยังไม่ได้ครับตอนนี้ตั๋วบอลเนี่ยยิ่งกว่าทองคำเพราะว่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยจะบินไปเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมครับมีสายการบินเยอะแยะนะครับแต่ว่าตั๋วบอลมีแค่ สี่หมื่น ที่นั่งครับสนามไม้ฮ่องกงสวยมากคนทั่วโลกหาเอเชียเนี่ยหากันให้ควักเลยผมมีสามสิบสองใบแล้วตอนนี้มีคนจองมาทั้งหมดสิบหกที่นะครับเราจะไปดูบอลกัน ไปเที่ยวฮ่องกงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมถึงหนึ่งมิถุนายนนะครับสามคืนสี่วัน นะครับนอกเหนือจากดูบอลเราได้นั่งตั๋ว Cat A นะครับคือตั๋วบอลในใบหนึ่งหมื่นเจ็ด ค่าทัวร์เนี่ยไม่แพงครับตั๋วบอลแพงฮะค่าทัวร์ใน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นอนโรงแรมสามคืนนะฮะนอนย่านจิมซาจุยนะครับแล้วก็รวมค่าเข้าดิสนีย์แลนด์แล้วไปฮ่องกงก็ควรไปแวะดิสนีย์แลนด์ไปไหว้พระเพราะเป็นจุดท่องเที่ยวของเขาไปนั่ง ไอเนี่ยไอกระเช้าลอยฟ้านะครับอันนี้คือทุกคนไปก็ได้หมดเลยแล้วก็ได้ที่นั่งดูบอลที่ดีที่สุดของสนามฮ่องกงด้วยนะครับก็รวมกันค่าตั๋วบอลค่าทัวร์ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมันแพงที่ตั๋วบอลนะฮะจริงๆค่าทัวร์ไป สองหมื่นเก้าพัน เองนะครับแต่ว่าผมให้มัดจำได้ผ่อนได้สองงวดมัดจำ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ไปจ่ายทีสองพฤษภาคมเพราะว่าเพื่อนผมเป็นเจ้าของบริษัท นะครับถ้าใครยังไม่เคยไปลองไปดูครับผมจัดทัวร์มาห้าครั้งแล้วนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้มีที่ว่างอีกสิบสี่ที่นะครับไลน์เข้ามาตรงนี้ แอดป๊อปวีระพลสแกน คิว อาร์ Code เอามือถือสแกนได้เลยนะครับแล้วทักมาเดี๋ยวผมส่งโปรแกรมให้นะครับไปเที่ยวฮ่องกงด้วยกันยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้นะครับแล้วก็ไปดูช่องป๊อปวีระพลได้เมื่อวานทำหลังเกมที่คนยอมรับไม่ได้แมนยูแพ้ สี่หนึ่ง ดาบายินดีผมอโมริมจะฟอร์มเป็นยังไงไปดูได้ต่อในช่อง ป๊อปวีระพลครับบ๊ายบาย